วันนี้เรามารู้จัก 10 อันดับผู้วิเศษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ อันดับที่ 8 อลัสเตอร์ แมดไอมูดี้ มือปราบมารมือฉมังของกระทรวงเวทมนต์ เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นมือปราบมารยอดเยี่ยมตลอดกาล พูดได้เลยว่าเกือบครึ่งของคนที่ติดอยู่ในคุกอัสคาบัน เป็นฝีมือของอลัสเตอร์มูดี้นี่เองค่ะ และระหว่างการไล่ล่าบนไม้กวาดโวลเดอมอร์ได้กล่าวว่าเขาเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุด ในท้ายที่สุดมูดดี้ก็ตกจากไม้กวาด และตายเพราะคำสาปพิฆาตของลอร์ดโวลเดอมอร์ เหตุการณ์นี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นเลย ถ้ามันดากัสเฟลเชอร์ไม่คาบข่าวไปบอก มาถึงอันดับที่ 7 ค่ะ เบลทริกเลสแตรงเบลทริกเลสแตรงเธอเป็นมือขวาของลอร์ดโวลเดอมอร์ เธอเป็นแม่มดที่โหดร้ายและซาดิสแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความสามารถของเธอนั้นก็มีมาก เธอสร้างผลงานไว้ให้เราก่นด่าอย่างเจ็บใจไว้เยอะ แต่ความสำเร็จที่น่าทึ่งที่เห็นได้คงหนีไม่พ้นการเอาชนะและฆ่าซีเรียสแบล็กอย่างไรก็ตามความบ้าและความหยิ่งผยองบ้าบิ่นของเบลทริกเลสแตงนำหายนะมาสู่เธอ ถ้าเพียงแค่เธอไม่พูดจาดูถูกมอลลี่และลูกของเธอ เธออาจจะไม่ตายเพราะ